วันนี้ท่านผู้ชมทุกนะ คลิปนี้ อันนี้ แมป กล้วยกล้วย แมปที่เล่น ยากอยู่พอสมควร แต่เราจะสามารถชนะมันได้ในการจุกนั่นเอง ไปดูกันว่าเราจะจุกกันยังไง ไปดูกัน Let's go แล้วเราก็จะใกล้เข้าสู่จุดการหมดแมปแล้วเนาะ โอเคไปดูกัน นี่อันนี้ ศูนย์สนุกบาทของกล้วย นะครับ น้อง โอเคได้เป็นกล้วย คุณจะสละสิทธิ์หรือไม่ปิดเพื่อให้ฉันให้พวกเขาหนีออกไป อะไรเนี่ย You are now on the banana team โอเคไป banana อยู่ที่นี่ไป เอ่อทุกคนอยู่ไหนกันเหรอ ทุกคนซ่อนอยู่ไหนกันเหรอ อ๋ออยู่นี่ อย่าตะอ่าจะจัดการจะจัดการนี่เอ้าไม่ทันไม่ทันไม่ทัน จะไปหาคนใหม่ละกัน คนใหม่คนใหม่ นี่ไง Help me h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 elp me เอา เอา ไม่ทันแล้วนี่เจ้าหนุ่มไม่ทันแล้วนี่เจ้าหนุ่ม โอ้ยเป็นจากการได้แต่ละคนได้ เอ็ก พี มาบวกเจ็ด เยอะอยู่นะ โอเค เฮ้ยมีคนเลือกกับดักเราอะ อืม เราจัดการไปซะ นี่ เฮ้ย ทำไมเวลารถมันสามสิบวิเลยอะเยอะไปเปล่าเยอะไปเปล่า เยอะไปเปล่าอย่าจุกสิพวกนี้อืมนี่ อะไรเอ้าทำไมมันมีลูกกระตา มีรูปตาอะไรขึ้นมา โอ้แย่นะเนี่ย เฮ้ย ทำไมฉันกัดคนนี้ไม่ได้เนี่ยเฮ้ย เขาเป็นอะไรเนี่ย เออนี่ โอเคจากการเสร็จได้พีมาบวกหกก็ได้เหลือมาอีกห้าเหรียญไป ต่อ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  โอ้จัดการได้ไม่ถึงเอ๊ะ
แม่อยากเปลี่ยนสีมั่งอ่ะ
คนนี้ อ่ะนี่เฮ้ยเฮ้ยมามันมาแล้ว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 มันมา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  นี่ โอเค
เขาเป็นอะไร
มิโซ วาย ที ดี ถูกกินไป หนึ่งนาทีสิบสามสิบสิบสี่สิบวิแหละอืม โอเคมา ว่าแหลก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 ก็ไม่รู้ โอเค ดูแล้วไม่น่าจะทัน น่าจะไม่ถึงแปดคนน่าจะฆ่าสักสักห้าหกคนไม่ถึงประมาณนั้นก็อาจจะเป็นคนสองสามคนที่รอดไป เดี๋ยว คนนี้ละกันอืม บอกบอกตรงนี้แหละ ว่า มาจะเดินมาแถวนี้นะเฮ้ย มา นี่ มันไม่ยอมมากับดงกับดักเราอะ แย่นะเนี่ย เฮ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้วกับดักมาแล้วกับดักมาแล้วกับดักตายไปเลย ตายไปเลย ตายไปเลย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย speedrun เหรอ speedrun เหรอนี่นี่นี่ นี่ speedrun ใช่ไหม อ้าว อ๋ออยู่นั่นโอเค ดัก รถไฟถึงทางออกแล้ววะสิพวกนี้ แต่ไม่เป็นไรหรอกฉันจะ ฉันจะ มึงไปให้เร็วที่สุดมันที่ฉันจะทำได้ ไม่ โอเคอย่างน้อยก็ จัดการได้ไปหลายคนอยู่อ่ะสามเอ้ยจัดการมาได้ หนึ่งสองสามสี่ห้าเอ้ยจัดการไปทั้งห้าคนก็เยอะอยู่ โอเคเดี๋ยว ไปเข้าสู่ถึงการโหวต map เรามาถึงการโหวต map แล้ว เราต้องเลือก map ที่คิดว่าคนน่าจะเลือกเยอะอ่ะแบบซูเปอร์มาร์เก็ตแล้วกันเนาะเพราะว่าพวกเราไปซูเปอร์สำหรับพวกเราอะไปซูเปอร์มาร์เก็ตบ่อยมากๆ โอเค คนนี้เลเวลเยอะมากเลยตั้งยี่สิบห้าเนี่ยส่วนเราอะ เวลสิบสามเองคนนี้เวลแปดโอเคไป โอเคมารู้สึกว่าตอนนี้จะได้เป็นไหมโอเคไม่ได้เป็นก็เป็นคนธรรมดาทั่วไป ไป โอเค ก็ก็ไม่ได้เล่นยาก ถ้าเกิดเราเป็นผู้ชีวิต ถ้าเกิดเราเป็นผู้เอาชีวิตเราน่าจะไม่เล่นยากหรอมั้ง หรืออาจจะยากก็ไม่แน่ใจ โอเคได้เพียงระบบสอง เราจะต้อง ไขปริศนาสักอย่างนี่แหละเพื่อที่เราจะทำให้เวลามันน้อยลงแล้วเราก็จะได้ มีชีวิตรอดที่ง่าย <gasps> มันมาแล้ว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  ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ ว้าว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  เฮ้ย พิกกี้อิฟไม่ใช่พิกกี้ดิ มองกันพิกกี้เนี่ย โอเคอันนี้เราก็วางเค้กลงไปเลยปื๊บ โอ้แหลกๆเนี่ยเราแหลกนะเนี่ย ไป ประตูต่อไปประตูต่อไปประตูต่อไป ประตูต่อไป อันนี้เหรียญใช่ไหมเอาไม่มีเหรียญอีก เอาแล้วกล้วยอยู่ไหนนะกล้วยกล้วยอยู่ไหนเวอาบานาน่าอ่ามันมาแล้วมันมาแล้ว อืม
ถ้ามันลอยอยู่ตรงนี้
นี่มันเป็นกล้วยนะ
ถ้ากลัวมันกัด
<laughs> ให้กล้วยมากัด
ใครก็ตักช้อนกันอย่างนั้นนะฮะ โอ้
อันนี้มีคนแย่งอันนี้ไปแล้ว
น้องมาน้องไม่กินด้วยใช่ไหม
อะไรเนี่ย โอ้อะไรเนี่ยล็อบบี้ทีมอะไรก็ไม่รู้ โอเค เฮ้ยทำไงอ้าว คนนี้ไปแล้วนี่หว่า <laughs> อะไรวะ พิกกี้อิฟ ทำไมมองไปพิกกี้ตลอดเวลาเลยอ้า ตายแน่ๆหรือรอบเดียวตายแน่ๆ โอ้โห อืม โอ้โหมีแต่คนแย่งอันนี้ไปแล้วอะ เหลือสองนาทีละไป มาตรงนี้แหละปลอดภัยแล้วมั้งปลอดภัยที่สุดแล้วมั้ง กับลูกเบคอนน้อยสองคนได้ลูกเบคอนตามมาเร็วลูกเบคอน โอเค จริงๆผมก็มีสร้อยเบเป็นสร้อยเบคอนเนาะ อันนี้ โอเครอดรอดรอด
เดี๋ยวตก
บานาน่าเห็นคุณอ่ะไป รอด ได้ อี พี มาหกสิบสองเนาะแต่ทำไมมันขึ้นมาแค่นี้ไงห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์เอง บอกว่าโอกาสที่จะได้เป็นกล้วยแค่เจ็ดเปอร์เซ็นต์เท่านั้นจากหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์นะ โอ้โห การเป็นกล้วยนี่มันยากจริงๆ โอเค รอดเนาะ เฮ้ยรอดหลายคนอยู่นี่ห้าคน โอเค เมื่อกี้ตายไปห้าคนรอดไปห้าคนอ่ะโอเค อ้าวทำไมโอกาสกล้วยเหลือหกเปอร์เซ็นต์แล้วอะ ดูดีๆมันก็ลดอยู่ดีมันก็เพิ่มอะไรของเขาเนี่ย หรือว่ามีคนออกหรือว่ามีคนเข้ามาเพิ่ม มีคนเข้ามาเพิ่มแน่เลยทำให้โอกาสกลายเป็นกล้วยมาเอ๊ะกลายเป็นกล้วยหรือเป็นกลายเป็นบานาน่าอีเนี่ยมันน้อยลง ไม่นะ เดี๋ยวไปกันอีกตานึงแล้วอีกตานึงเราจะมาเล่นตาสุดท้ายแหละของคลิปนี้ มันก็ว่าจะได้เป็นหรือเปล่า
โอ้โหแสดงว่าเราไม่ได้กินน้ำเลยหมูอ้วน
ป่ะ
ใช่ไหมหมูอ้วน
มาเตรียมพร้อมเตรียมพร้อม โอเคมาดูกันอีกตาหนึ่งว่าเราจะชนะหรือเปล่า เอ้ยไม่ใช่ชนะสิแบบจะได้เป็นหรือเปล่าโอเคไม่ได้เป็น อะไรเนี่ย โอเค อันนี้เขามีเลขมาให้ด้วยเนาะหนึ่งหนึ่งหนึ่งทำไมเลขมันง่ายจัง ลองดูซิถ้าเกิดถ้าเกิดเอ้า สามสี่สี่อ่ะโอเค เอามาหน้ามาพอดี ไปหาเลขก่อนดีกว่าว่าที่ใส่เลขอยู่ตรงไหน เราจะได้รีบใส่เลขเราจะได้ รีบช่วยเพื่อนเพราะเราจะได้ไม่เป็นตัวถ่วง
โอเคมาเร็ว
เราจะต้องเปลี่ยนจากสีแดงกลายเป็นสีเขียวให้ได้ ปึ๊บปึ๊บ โอกาสที่จะ อันนี้สีแดงเปลี่ยนเป็นสีเขียวเอ้ยเป็นโอเคสีเขียวสีเขียวสีเขียวโอเค สีเขียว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 อ่า สีเขียว สีเขียว สีเขียวอ้ามันมามันมาโอเคได้ได้มา เอ็ก พี คือ เอ็ก พี บวกสามเนาะเยอะอยู่เหมือนกัน ไป จังหวะนี้เราต้องรีบให้ไวที่สุด โอ้ยโดนอีกแล้ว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  ไม่ไหวเลย อุตส่าห์จะเป็น อุตส่าห์จะช่วย โอเคไป เราต้องรีบไปเอาเค้กไปโอ้ my god โอ้ no ตายอีกแล้ว หลักการเล่นก็คือมีอยู่ประประมาณเออเอาทำไมสแปมจำล่ะ หลักการเล่นก็คือ ถ้าเกิดเราได้เป็นกล้วยเราก็ต้องไปฆ่าทุกคนที่อยู่ในเซิร์ฟนั่นเองสมมติมีประมาณสิบสองคนก็ต้องฆ่าทั้งหมดสิบสองคนมีสิบคนก็ฆ่าสิบคน แต่เวลามันจะจำกัดหน่อยเพราะบางทีแบบ เวลามันก็ลดแบบบางทีเวลามันก็เพิ่ม แล้วแต่คนนะว่าเขาจะทำภารกิจสำเร็จหรือเปล่าถ้าถ้าเกิดว่าทำภารกิจอะไรเสร็จเรียบร้อยเวลามันก็จะลดเรื่อยๆลดเรื่อยๆแบบลดเร็วมากๆจนทำให้bananaeats นั้น หัวร้อนเลยทีเดียว สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดสั่นกดดิ่ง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 ด้วยนะครับ ไปแล้วครับสวัสดีครับ